เคยพาคน เดินจงกรม ตอนเช้า ตอนที่เดินจงกรมก็ให้ทุกคนถอดรองเท้า ให้เท้าได้สัมผัสกับ พื้น กรวดพื้นดิน แล้วก็พื้นหญ้า ทางจงกรมบางช่วงก็มีมดนะ เพราะฉะนั้น ระหว่างที่เดินเนี่ยนะ มาอยู่ข้างหน้าก็ได้ยินเสียง คน เอามือปัดขากางเกงบ้าง หรือว่า ปัดแขน บางทีก็ได้ยินเสียงคล้ายๆกระทืบเท้า จนกระทั่งเดิน เสร็จ ก็ ชวนผู้ที่เดินจงกรมมาคุยกัน ถามเขาว่าเนี่ย เมื่อกี้ได้ยินเสียง คนเอามือ ปัดขาปัดขากางเกงปัดแขนนี่ เพราะอะไร ก็มีบางคนตอบว่าเพราะว่า มดมันไต่ ตามแขนตามขา อาตมาก็บอกว่ายังตอบไม่ถูกนะ อะไรทำให้ ปัดแขนปัดขา ระหว่างที่เดินจงกรม เงียบสักพักก็มีคนตอบว่า เพราะว่ามดมันกัด ก็เลยเอามือปัด อาตมาก็บอกว่ายังไม่ถูกนะ ที่เอามือ ปัดแขนปัดขาเนี่ยเพราะมันมีความอยากนะ มันต้องมีความอยากก่อน แล้วความอยากนี่เป็นเหตุที่ทำให้ยกมือปัด ถ้าไม่มีความอยาก มันก็คงจะ ไม่ ปัดแขนปัดขาแบบนั้นหรอก ถามต่อไปว่าอะไรทำให้เกิดความอยาก ปัดแขนปัดขา คนนึงก็ตอบว่าเพราะว่า มันเจ็บเนี่ย เพราะมดมันไต่แล้วมันกัดแล้วมันก็เลยเจ็บ ก็เลยเอามือปัด มดออกไป อาตมาก็ตอบว่ายังไม่ถูกนะ เพราะว่าบางคนเขาเจ็บ หรือรู้สึกเจ็บเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้เอามือปัด หรือไม่ได้เกิดความอยากที่จะ ปัดแขนปัดขา ที่อยากปัดแขนปัดขาอยากปัดแขนปัดขา หรือ ปัดมดออกไปนะ ก็เพราะมันมีความ อยากให้ความเจ็บ มันหายไปอันนี้ต่างหาก อยากให้ความเจ็บอยากให้ความปวดมันหายไป ก็เลยเกิดความอยากที่จะ ปัด มดออกไปจากตัว นะ เพราะรู้ว่าถ้าได้ปัดแล้วเนี่ย มันก็จะความเจ็บมันก็จะ บรรเทา หรือหายไป ถ้าถามว่าทำไม จึงอยากจะให้ความเจ็บ มันหายไป อันนี้ก็เป็นคำถาม อะไรทำให้ ความ เกิดความอยาก ให้ความเจ็บมันหายไป หลายคนตอบว่ามันเจ็บไง ก็เลยอยากให้ความเจ็บมันหาย อันนี้ก็ยังไม่ถูกทีเดียวนะ อยากให้ความเจ็บมันหาย ก็เพราะว่า ไม่ชอบ นะ หรือว่าทนไม่ได้ ทนอะไรไม่ได้ทนความเจ็บไม่ได้ไม่ชอบอะไรคือไม่ชอบความเจ็บ รู้สึกยินร้ายนะ เกิดทุกข์ขึ้นมาเมื่อ มันรู้สึกเจ็บ มันต้องมีตัวนี้ก่อนนะมันไม่ใช่ว่าพอเจ็บปุ๊บนี่มัน จึงจะเกิดความอยากให้ ความเจ็บมันหาย ก่อนที่ ถึงตรงนั้นมันต้องมีตัวหนึ่งก่อน ความรู้สึกไม่ชอบความเจ็บรู้สึกทนไม่ได้กับความเจ็บ งั้นถ้าดูดีๆนี่นะ ไอ้ตอนที่ ระหว่างที่มดไต่จนกระทั่งไปถึงตอนที่เอามือปัดเนี่ย มันต้องผ่านอะไรหลายอย่างนะ ผ่านหลายขั้นหลายตอนทีเดียว ไม่ใช่ว่า พอมดไต่ปุ๊บนี่ มันจะเอามือปัด แขนปัดขาหรือปัดมดออกไปจากตัวทันทีไม่ใช่ ที่เขาพูดว่าเนี่ย ที่เอามือปัดแขนปัดขาหรือปัดมดออกไปนี่เป็นเพราะ มดมันไต่ อันนี้เป็นการพูดแบบ เหมาคลุม ยังไม่ถูกต้อง เพราะมันมีอะไรต่ออะไรเกิดขึ้นมากมาย นะ ระหว่าง มด ที่ไต่ตามตัว กับ ตอนที่เอามือปัดออกไป ถ้าลำดับดูก็จะเห็นนะมดไต่ตามตัว แล้วมันก็กัดพอกัดแล้วก็เจ็บ พอเจ็บแล้วเนี่ยมัน เกิดความรู้สึกทนไม่ได้ หรือ รู้สึกว่าไม่ชอบ รู้สึกเกิดการยินร้ายขึ้นมา มันก็ทำให้เกิดนะความอยาก ที่จะ ปัดมดออกไปจากตัว มันเกิดความอยากที่จะให้ความเจ็บมันบรรเทา อยากให้ความเจ็บมันหายไป ก็เลยเกิดความอยากที่จะปัดมันออกไป พอเกิดความอยากก็เลยลงมือปัด แต่ที่จริงถ้าเราดูให้ละเอียดทีนะ ความอยากเอามือปัดเนี่ย มันไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้ ลงมือปัดนะ มดไปจากตัวนะ เพราะบางคนมีความอยากนะแต่ว่าเขาก็ไม่ทำ อยากจะเอามือปัดแต่เขาก็ ไม่ปัด เพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังเดินจงกรมอยู่ เดินจงกรมก็ต้องสำรวมสิ แต่บางคนเนี่ย หรือหลายคนเนี่ยพออยากเอามือปัดมันก็ แล้วก็ปัดเลยเนี่ย เป็นเพราะมัน มีตัวหนึ่ง เป็นตัวผลักดันนะ ก็คือความเผลอ ขาดสติ ลืมไปว่ากำลังเดินจงกรมอยู่ พอมันมีความอยากจะปัด แล้วลืมตัว เผลอมันก็เลย เอามือปัดเลย มันก็คล้ายๆกับคนที่หลายคนที่ นั่งภาวนานั่งฟังบรรยายอยู่ บนศาลา นานเป็นชั่วโมง บางคนก็จะรู้สึกนะ รู้สึกเมื่อย รู้สึกปวด อยากจะยืดเส้นยืดสาย หรือบางคนอาจจะ ปวดเบา อยากจะลุกนะไปเข้าห้องน้ำ มีความอยากจะลุก นะแต่ทำไมไม่ลุก เพราะเขารู้ว่า มันยังไม่ใช่เวลา นะ ยังไม่ได้มีการ ให้หยุดพัก หรือว่า เลิกปฏิบัติ การบรรยายก็ยังไม่หยุดนะยังไม่เลิก เพราะฉะนั้นแม้มีความอยากจะลุก หรืออยากจะยืดเส้นยืดสาย อยากจะไปเข้าห้องน้ำ แต่เขาก็ไม่ทำ เพราะเขาร่วมไม่ใช่เวลา ต่อเมื่อนะ ลืมตัวนะขาดสติ จึงจะลุก นะ ไปเข้าห้องน้ำ หรือว่าเผลอนะยืดเส้นยืดสาย นั่นความอยากอย่างเดียวมันไม่พอนะ มีความอยากจะขยับ อย่างเดียวไม่พอมันต้องมีความเผลอด้วย มันก็นำไปสู่การ ขยับ หรือลุกไปเข้าห้องน้ำ ทำนองเดียวกันนะ มีความอยากจะ ปัดมด ออกไปจากตัว แต่ว่า หลายคนเขายังมีสติอยู่ มีความอยากเขาก็ไม่ทำ เพราะว่าเวลาเดินจงกรมก็ต้องสำรวม จะ ทำอะไรอย่างที่อยากไม่ได้ แต่เป็นเพราะความลืมตัวขาดสติเนี่ยจึงเอามือปัด เพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยพอมีความอยากแล้ว มันก็เอามือปัดเลยเนี่ยไม่ใช่ มันยังมีปัจจัยหรือมีเหตุอีกตัวหนึ่ง นี่ถ้าเราดูนะมันมีหลายขั้นตอนทีเดียวนะ ระหว่างมดไต่ตามตัวจนกระทั่ง เอามือปัดเนี่ย จะบอกว่าเอามือปัด พอมดไต่นี่มันไม่ถูกเลย ถ้ามองแบบนี้ก็เป็นการมองแบบคลุม แต่ถ้าเราดู สังเกตหรือว่าพิจารณา อย่างละเอียดเนี่ยมันจะเห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น นะมากมาย ตั้งแต่มดไต่ตามตัวทั้งเอามือปัดนะ ลองมาลำดับดูใหม่นะมดไต่ตามตัวแล้วก็มดกัด มดกัดแล้วต้องรู้สึกเจ็บ รู้สึกเจ็บแล้วก็ ไม่ชอบความเจ็บ ทนความเจ็บไม่ได้มันก็เลยอยากจะให้ความเจ็บมันหายมันบรรเทา ก็เลยเกิดความอยากที่จะเอามือปัด แล้วมันมีความหลงมีความเผลอ ประกอบด้วย หรือว่าเพราะเผลอเพราะหลงเพราะขาดสติก็เลยเอามือปัด แต่ถามว่าครั้งนี้หมดหรือยังจริงๆมันก็ยังไม่หมดทีเดียวนะ ถ้าพิจารณาดูดีๆ โดยเฉพาะตอนที่ มันเจ็บเนี่ย จริงๆความเจ็บเนี่ยมันเป็นความเจ็บทางกาย ก่อนที่จะถึง ความรู้สึกว่าทนความเจ็บไม่ได้เนี่ย หรือไม่ชอบความเจ็บเนี่ย หรือเป็นทุกข์เพราะความเจ็บเนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ก่อน นั่นคือความรู้สึกว่ากูเจ็บนะกูเจ็บ นะหลายคนนี่เขา มีความเจ็บเมื่อรู้สึกเจ็บเมื่อมดกัด แต่เขาก็ไม่มีความรู้สึกเป็นทุกข์กับความเจ็บ นะเพราะว่า เขาไม่มีความรู้สึกว่ากูเจ็บ เขาเห็นความเจ็บเกิดขึ้นกับกายนะ กายทุกข์แต่ว่าใจไม่ได้ทุกข์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กายจะเจ็บนะแต่ว่าไอ้ความรู้สึกยินร้าย ทนไม่ได้กับความเจ็บมันก็เลยไม่เกิดขึ้น สามารถที่จะ อยู่กับความเจ็บได้ ด้วยใจที่ปกติ ต่อเมื่อมันมีความรู้สึกว่ากูเจ็บหรือมีการความสำคัญมั่นหมายกูเจ็บขึ้นมานี่ แล้ว ไม่ชอบความเจ็บรู้สึกลบต่อความเจ็บมันจึงเกิดอาการทนไม่ได้กับความเจ็บ ไม่ใช่ว่าพอ มดกัดรู้สึกเจ็บแล้วนี่มันจะ เกิดความทุกข์ ทนไม่ได้กับความเจ็บนั่นไม่ใช่ มันยังมี เหตุยังมีปัจจัย เกิดขึ้น ก่อน เจ็บแล้วรู้สึกกูเจ็บ รู้สึกลบต่อความเจ็บก็เลยอยากจะผลักไส หรือรู้สึกทนไม่ได้กับความเจ็บเป็นทุกข์กับความเจ็บ มันก็เลยอยากจะให้ความเจ็บบรรเทา พออยากให้ความเจ็บบรรเทาก็เลย เกิดความอยากที่จะเอามือปัดมดออกไป มีความอยากแล้วต้องมีความหลงมีความเผลอ จึงจะลงมือ ปัดมดออกไป มันมีกระบวนการต่างๆเกิดขึ้นนะ หลายกระบวนการนะหลายขั้นตอนทีเดียว แต่ถ้าเราไม่พิจารณาดีเนี่ยเราก็จะ ด่วนสรุปไปเลยนะว่าเอามือปัดเพราะว่ามดไต่ ตามตัว อันนี้เราเป็นการมองแบบไม่ แบบเหมารวมหรือว่าไม่ถูกต้อง ตามเหตุตามปัจจัย การมองให้เห็นเหตุปัจจัยอย่างถ่องแท้นี่มันสำคัญนะเพราะเราจะได้รู้ว่า เหตุแห่งทุกข์คืออะไร พุทธศาสนานี่ท่านจะมองละเอียดมาก เพื่อให้เราเข้าใจ เหตุแห่งทุกข์อย่างแท้จริง อย่างเช่นคำสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะ12 อาการเริ่มแต่อวิชชาไปจนถึงนะ เกิดชรามรณะแล้วเกิด โสกปริเทวะทุกโทมนัส เอาแค่ว่าเมื่อเกิดผัสสะแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าทุกข์ทันทีนะ ผัสสะคือการกระทบการสัมผัส มีเสียงด่ามากระทบหู มี แดดร้อนมากระทบกาย หรือว่ามีหนามแหลมมา ทิ่มเท้าเนี่ย อันนี้เราเกิดผัสสะมันไม่ใช่ว่า จะเกิดทุกข์ทันทีนะโอ้มัน มีอะไรเกิดขึ้น นะหลายขั้นตอนนะ กว่าจะเกิดทุกข์ เกิดความโศกความร่ำไรรำพัน นั่นคือว่าเมื่อเกิดผัสสะก็เกิดเวทนา เวทนาเสร็จก็ เกิดตัณหาแล้วก็อุปทานแล้วก็ ภพชาติแล้วก็ชรามรณะ หลายขั้นตอนทีเดียวนะกว่าจะเกิดทุกข์ได้ แต่ว่าถ้าเราไม่สังเกตหรือไม่ละเอียดหรือว่าไม่พิจารณาใคร่ครวญดีๆเนี่ยมันก็จะสรุปว่าเนี่ยพอเกิดผัสสะปุ๊บ หรือมีการกระทบขึ้นมาทุกข์ทันที เสียงด่ากระทบหูนี่โกรธทันที นะหรือว่า ของร้อนมาถูกกายนี่ทุกข์ทันทีไม่ใช่ การรู้ อย่างละเอียดแบบนี้มันทำให้เรารู้ว่า สมุทัยเนี่ยหรือเหตุแห่งทุกข์คืออะไร เราเรียนพุทธศาสนามาเราก็ทราบดีอยู่แล้วนะว่า อริยสัจสี่นี่เป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนา และ นอกจากท่านพูดเรื่องทุกข์แล้วท่านยังพูดเรื่องเหตุแห่งทุกข์คือสมุทัยด้วย คนเรานี่ถ้าหากว่าเจอทุกข์แล้วหาเหตุแห่งทุกข์ไม่เจอหรือมอง เหตุแห่งทุกข์ไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็ แก้ปัญหาผิดนะ เช่นคนไปคิดว่าที่เป็นทุกข์ เป็นเพราะยัง มีไม่พอเป็นเพราะยังมีน้อยไป นะ ก็เลย พยายามมีเยอะๆหามาให้มากๆไม่ว่าจะเป็นเงินทองชื่อเสียง พอคิดว่าเป็นเพราะไม่มีสิ่งนี้จึงเป็นทุกข์ แต่ว่าหามาเท่าไหร่มีมากเท่าไหร่ก็ยังทุกข์อยู่ จิตใจก็ยัง รู้สึกว่างเปล่า รู้สึกพร่อง อันนี้ไม่ใช่เพราะว่า มีน้อยหรือไม่พอ แต่เป็นเพราะความโลภความอยากหรือความไม่รู้จักพอต่างหาก ซึ่งมันอยู่ที่ใจ ไม่ได้ที่ ข้าวของ ว่ามันมีน้อยหรือตัวเลขในบัญชีในธนาคารที่มีน้อยไม่ใช่ คนไม่เข้าใจว่าเหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ภายนอก อยู่ที่เพื่อนบ้านอยู่ที่เพื่อนร่วมงานอยู่ที่เจ้านาย หลายคน กลับบ้านทีไรก็เป็นทุกข์มากเลยหูร้อน ก็ไปเข้าใจว่าเหตุแห่งทุกข์เนี่ยก็คือ คนในบ้าน อยากจะหนีออกจากบ้านอยากจะทิ้งบ้านไปเลย แต่จริงเหตุแห่งทุกข์หรือสมุทัยมันอยู่ที่ใจ ใจของเขา ใจที่ไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวางใจที่ยึดติดถือมั่นใจที่ มองลบมองร้าย เดี๋ยวนี้เรา แม้ว่าเราจะเรียนรู้เรื่องพุทธศาสนามาเยอะแต่ว่าเวลาพูดถึงสมุทัยนี่มองผิด นะ โดยเพราะสมุทัยของหรือเหตุแห่งความทุกข์ใจเนี่ยไปมองว่ามันเป็นเพราะสิ่งภายนอก อย่างที่พูดเมื่อวานเนี่ย เหตุแห่งทุกข์นี่ไม่ใช่เป็นเพราะว่า ไอติมมาละลายนะ หรือว่าเป็นเพราะว่าทำงานหนัก ขนดิน แต่เป็นเพราะใจที่มันผลักไสใจที่มันไม่ยอมรับความจริง ถ้าเรา รู้จักมองให้ถี่ถ้วนเนี่ยเราจะรู้ว่า อะไรคือเหตุแห่งทุกข์อย่างแท้จริง แต่ถ้าเรามองคลุมๆเนี่ยเราก็จะไปโทษสิ่งภายนอก นะ ไปโทษแม้กระทั่งว่ามดนี่ทำให้เป็นทุกข์ ทุกข์กายก็จริงแต่ว่ามดไม่ได้ทำให้ทุกข์ใจ แต่ทุกข์ใจเพราะการ วางใจไม่ถูกหรือการขาดสติ จริงๆอย่าว่าแต่เหตุแห่งทุกข์เลยนะ แม้กระทั่งเวลาทุกข์เนี่ย หลายคนก็ไม่รู้ทุกข์นะ การรู้ทุกข์นี่มันเป็นกิจข้อแรกเนี่ย ที่พึงทำต่ออริยสัจ อริยสัจข้อแรกคือทุกข์สิ่งที่พึงทำคือรู้ทุกข์ นะ ท่านใช้คำว่าปริญญา รู้ให้ทั่ว แต่หลายคนเวลามีทุกข์นี่ไม่รู้นะ หรือไม่รู้ครอบคลุม เช่นคนที่นั่งนานๆเคยนะให้ นั่งฟังธรรมนั่งปฏิบัตินานๆหลายชั่วโมง โดยที่ไม่ได้พัก ไม่มีเบรก ถามเขาว่าทุกข์ไหมเขาบอกทุกข์ ถามเขาว่าทุกข์ที่ไหนบอก ทุกข์ที่หลังทุกข์ที่ขามันปวดเมื่อย ถามเขาต่อไปว่า แล้วมีทุกข์อย่างอื่นอีกไหม มีทุกข์ที่ไหนก็เปล่าบอกไม่มี มีแต่ปวดกาย นะเมื่อยหลัง คือทุกข์กายนั่นแหละ ก็เลยถามว่าเอาใจไม่ทุกข์เหรอ ใจไม่รู้สึกหงุดหงิดใจไม่รู้สึก งุนง่าน ใจมันไม่ได้บ่นไม่ได้โวยวายอะไรเหรอ ที่ต้อง นั่งนานๆเนี่ย พอจี้แบบนี้เข้าไปหลายคนที่บอกว่าใช่นะใจมันก็ทุกข์ด้วย ใจทุกข์แต่ไม่เห็นใจทุกข์แต่ไม่รู้นะไปรู้แต่ทุกข์กาย เพราะนั้นแม้กระทั่งคำว่ารู้ทุกข์เนี่ยนะ ซึ่งเป็น สิ่งสำคัญเลย ในเรื่องอริยสัจสี่เนี่ย หลายคนก็ ไม่รู้ด้วยซ้ำ คนเราเดี๋ยวนี้นี่ทุกข์ใจไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าทุกข์ใจ คือไม่เห็นทุกข์อ่ะ เพราะอะไรเพราะมัน ก็ไปในทุกข์ซะละเป็นทุกข์ซะละ พอเป็นทุกข์มันก็ไม่เห็นทุกข์พอไม่เห็นทุกข์มันก็ไม่รู้ทุกข์ ไอ้ทุกข์กายนี่รู้นะแต่ว่าทุกข์ใจนี่ไม่ค่อยเห็น ถ้าเราหมั่นมาสังเกตดูใจของเรา ดูบ่อยๆสังเกตนะ อารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับกายกับใจ เวลาใจมันกระเพื่อมใจมันหวั่นไหวมันก็จะเห็น ก็จะรู้ ใจโกรธก็รู้ว่าโกรธใจ มีความเกลียดก็รู้ว่ามีรู้ก็รู้ว่าเกลียด มีความทุกข์มีความหนักอกหนักใจก็รู้ก็เห็นมัน และการรู้แบบนี้จะช่วยทำให้ใจเนี่ยถอนออกมา จากอารมณ์เหล่านี้ได้นะ แทนที่จะเข้าไปเป็นก็ ออกมาเห็นมันแล้วก็ พอรู้มันมันก็ทำให้ไม่เผลอไม่หลงเข้าไปในทุกข์นั้น แล้วต่อไปมันก็จะเห็นเหตุแห่งทุกข์ ถ้าไม่รู้ทุกข์นี่การที่จะเห็น หรือรู้เหตุแห่งทุกข์นี่ก็ยาก อย่างตัวอย่างที่ยกมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มองไม่เห็น มันก็เลยไปโทษ สิ่งภายนอกเช่นมดบ้างละ ไปโทษ แดดบ้างละ ไปโทษคนภายนอกบ้างละ พอเห็น เหตุแห่งทุกข์ไม่ถูกต้องการแก้ทุกข์ มันก็เลยผิดพลาดไปด้วย แล้วมันก็เลย มีทุกข์อยู่ร่ำไป ก็ฝากเอาไว้นะให้เราหมั่นสังเกตดูใจของเราให้ละเอียด มันก็จะเห็น เหตุแห่งทุกข์อย่างแท้จริง และถึงตอนนั้นในการแก้ทุกข์ มันก็จึงจะเฉลยกับเราได้ เช้านี้พูดเท่านี้นะกราบพระ